รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ดวงจันทร์ที่ส่องแสงนวลกระจ่างกลางฟ้ามืด ในคืนวันขึ้น สิบห้า ค่ำ ตามปฏิทินจันทรคติจีน โคมไฟ เครื่องเซ่นไหว้ ขนมเปี๊ยะลูกใหญ่ กระดาษเงินกระดาษทอง กลิ่นธูปและเปลวเทียน เหล่านี้คือสัญญาณของการมาถึงของเทศกาลไหว้พระจันทร์
เอ่อกลุ่มคนจีนเนี่ยอย่างบริเวณทาง ชากแง้วเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นได้ว่า กลุ่มเนี้ย จะเป็นคนจีนที่น่าจะมีเข้ามาประมาณร้อยกว่าปีคนที่ตั้งถิ่นฐานจะเป็นจีนแต้จิ๋ว ซึ่งก็ชำนาญทั้ง การเกษตรแล้วก็การประมง นะเพราะนั้นเราจะเห็นเลยร่องรอยอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามประเพณีที่เขาบูชาอย่างเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเราจะเห็นว่าประเพณีต่างๆอย่างการ ไหว้เจ้าใน ในต้นปีแล้วก็ขอบคุณในปลายปีนะรวมทั้งเรายังมีการกลื่นเริงอย่างเช่น สิงโตหรืองิ้วต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ งานประเพณีนะซึ่งเราเห็นว่าชุมชน จีนต่างๆเนี่ยในประเทศไทยซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนจีนแต้จิ๋วเนี่ยก็ยังมีรูปแบบกิจกรรมเหล่านี้อยู่
ในวันไหว้พระจันทร์ ชาวไทยเชื้อสายจีนที่บ้านชากแง้ว อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จะรวมตัวกันจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ มีการแสดงที่ชวนตื่นตา มังกรที่ออกมาเริงระบำใต้แสงไฟ ร้านค้าที่เปิดขายสินค้าและนานาอาหารที่เรียงรายอยู่ริมสองฝั่งถนน เพื่อรองรับผู้คนที่หลั่งไหลมาอย่างเนืองแน่น บ้านชากแง้วเป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนแต้จิ๋วตั้งอยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี แม้จะลงหลักปักฐานสร้างเป็นชุมชนในประเทศไทยมาแล้วกว่าหนึ่งร้อยปี และแม้ผู้คนที่นี่จะเป็นทายาทรุ่นที่สามหรือสี่ของชาวจีนอพยพ แต่ความเชื่อและประเพณีที่บรรพบุรุษนำมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ไม่เคยถูกกลืนหายไป
เตี่ยพี่คิมมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ มาจากเมืองโผเล้งอย่างพี่คิมเนี่ยแซ่ตังนะคะ คุณแม่เนี่ยแซ่ปึงนะคะแต่คนจีนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้แซ่ของผู้ชายเป็นเกณฑ์ทุกคนในบ้านก็จะแซ่ตังนะคะคุณเตี่ยพี่คิมเนี่ย มาจากเมืองจีนตามที่เตี่ยเคยเล่าให้ฟังนะเมืองจีนเนี่ย กำลังเข้าสู่ยุคจะเข้าสู่ยุคคอมมิวนิสต์ กำลังแบบเหมือนกับ ก็มีการช่วงชิงอำนาจกันระหว่างสองขั้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดสงคราม ทำให้คนเนี่ยคนจีนเนี่ย ก็จะลักลอบออกจากนอกประเทศแผ่นดินใหญ่เนี่ยมาทางเรือกันเยอะ นะคะใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณไม่เกินหนึ่งเดือน ก็จะถึงเนี่ยถึงแถบ ประเทศไทยสิงคโปร์มาเลเซียอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ คนที่เขาอพยพออกมาเนี่ยเขาอยากจะ เลือกที่ไปอยู่ที่ไหนคำว่าเลือกนี่น่าจะเป็นเพราะว่า มาแล้วมีคนที่เขาสามารถจะพึ่งพาได้ไหม เตี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าเวลาเขามาตอนที่เขามาแรกๆเนี่ยเขามาอายุแค่ประมาณสิบเก้าจนที่เลือกมาอยู่ที่นี่เพราะว่าแต่งงานกับแม่อ่าแบบเหมือนกับมามามามีครอบครัว
กระแสการเดินทางอพยพของชาวจีนโพ้นทะเลที่เข้ามาสู่ประเทศไทยสามารถนับย้อนไปได้หลายร้อยปี ตั้งแต่สมัยอยุธยาจนมาสิ้นสุดลงเมื่อราว เก้าสิบ ปีที่แล้ว ชาวจีนที่เข้ามาพำนักอยู่ในภาคกลางของประเทศไทยประกอบด้วยชาวจีนจากห้ากลุ่มภาษาพูดคือแต้จิ๋ว กวางตุ้ง ฮกเกี้ยน ไหหลำ และแคะ ชาวจีนแต่ละกลุ่มภาษามักจะตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับเส้นทางการเดินทางมายังประเทศไทย ชลบุรีเป็นพื้นที่ที่มีชาวแต้จิ๋วตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่นมาก ชาวจีนแต้จิ๋วเป็นกลุ่มภาษาที่มีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย
你个คือ好食话，你知吧？我我地地好水我去，当时个个这个北。
คือคนจีนแต้จิ๋วเนี่ยเขามีพื้นฐานอยู่ ถิ่นกำเนิดของคนแต้จิ๋วเนี่ยถิ่นฐานคนแต้จิ๋วในประเทศจีนเนี่ย ก็คือบริเวณตะวันออกของมณฑลกวางตุ้งจีนแต้จิ๋วเนี่ยมีความเอกลักษณ์เป็นตัวของตัวเองเนี่ยก็ประมาณสัก อ่าห้า ห้าร้อยกว่าปีมา แต่พื้นฐานเนี่ยคนแต้จิ๋วเป็นคนที่ รักพวกพ้อง แล้วก็รวมทั้ง มีจิตใจเรียกว่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะโดยเฉพาะนะในกลุ่มที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะทำให้มีการจับกลุ่มกันเหนียวแน่น เราสังเกตจาก การตั้งถิ่นฐานบริเวณ ชลบุรีเนี่ยจากกลุ่มคนจีนที่มาบุกเบิกแล้วก็ทำการเกษตรและโดยเฉพาะที่ช่างแง้วเนี่ยยังมีความเข้มข้นนะของชุมชนแต้จิ๋ว ในระดับเรียกว่าพอสมควร
บ้านชากแง้วมีประวัติความเป็นมายาวนานสืบย้อนไปมากกว่า สองร้อย ปี ในบทประพันธ์ในนิราศเมืองแกลงของสุนทรภู่ที่แต่งไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ ขณะที่เดินทางจากบางกอกเพื่อไปเยี่ยมบิดาที่เมืองแกลงจังหวัดระยอง เชื่อกันว่าชื่อหนองชะแง้วที่ปรากฏอาจเป็นชื่อที่เคยใช้เรียกชากแง้วในอดีต เมื่อคนจีนแต้จิ๋วเข้ามาตั้งถิ่นฐานพวกเขาออกเสียงเรียกที่นี่ว่าหลงฉังงิ้วหรือช่างงิ้ว
ผมขออนุญาตยกคำกลอนของท่านสุนทรภู่นะครับซึ่ง ท่านประพันธ์ไว้ในปี สองพัน สามร้อยห้าสิบ ถึงปากช่อง หนองช่างแง้วเข้าแผ้วถาง แม้นค่ำค้างอรันวาได้อาศัย เป็นที่ลุ่มขุมขังคงคาไล วังเวงใจรีบเดินไม่เมินเลย หนทางลื่นพื้นทรายละเอียดอ่อนในดงดอนดอกพยอมหอมละเหย หายละหวยด้วยพระพายมาชายเชยชะแง่เงยแงนทัศนามา อันนี้ครับ แสดงว่า พื้นที่ของเรานี่อุดมสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ชื่อบ้านหนองช่างแง้วเนี่ย น่าจะมีชื่อมาตั้งแต่บัดนั้นคนจีนรุ่นแรกเข้ามาเนี่ยมามาเจาะ ต้นยางนะครับเจาะเพื่อเอาน้ำมันยางเนี่ยไปใช้ ทำใต้ใช่ไหมทำใต้ทำขี้ชันยาเรือเนี่ยอะไรเหล่านี้เอาทำน้ำมันเนี่ยเอาไปขาย แล้วก็ ชวนญาติ ด้วยความที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย ก็ได้ชวนญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ที่รู้จักมักคุ้นเนี่ยอพยพเข้ามาเพื่อมาทำไร่มันสำปะหลัง นะครับ ก็มีความเจริญเติบโตด้วยมาก็ด้วยความที่ เข้าใจว่าพื้นที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็คนจีนก็จะชอบ ที่แหล่งอุดมสมบูรณ์เพื่อมาทำเกษตร ก็มาทำเกษตรก็คือไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลังแล้วก็เกิดโรงงานขึ้นมานะครับโรงงาน อุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลังสิบกว่าโรงด้วยกัน โรงหนึ่งเนี่ยก็มีคนงาน มากมายด้วยกัน คือต้องใช้ยุคนั้นเนี่ยต้องใช้แรงงานนะฮะ จะปลูกมันก็ดีปลูกอ้อยก็ดีเนี่ยต้องใช้แรงงานคนทั้งสิ้น ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น บ้านเป็นแถวขึ้นมา เพื่อ เป็นศูนย์การค้าในในบริเวณแถบนี้นะครับ
วัฒนธรรมต่างๆที่ชาวจีนแต้จิ๋วนำติดตัวมาได้ผสมผสานเข้ากับดินแดนที่คนไทยอยู่มาเก่าก่อน ร้อยกว่าปีที่ซึมซับวัฒนธรรมใหม่ จนกลายเป็นคนชาติไทยที่มีกลิ่นอายของความเป็นจีนอยู่ในทุกอนู ทั้งบ้าน อาหาร ภาษา
กิมยิกใจอู่โหอบอเฮียหนอยิกอ่ะโหเตรียมไล่
อืม
เออนั่งอยู่จอกเกี้ยมหน่อย
ก็ นั่ง
ความศรัทธา เมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา บ้านชากแง้ว มีโรงเรียนขนาดใหญ่ มีศาลเจ้า โรงภาพยนตร์ที่มีการฉาย สองถึงสาม รอบต่อวัน เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ทำให้มีเรื่องราวและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของหมู่บ้านเกิดขึ้นอย่างมากในสมัยนั้น
ความสำคัญของโรงหนังเหรอคะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีคนงานเยอะที่เข้ามาหาเช้ากินค่ำในหมู่บ้านชากแง้วเนี่ยจะไม่มีสถานบันเทิงเลยแม้แต่อย่างเดียว แต่นี้ว่าเจ้าของโรงหนังเขาก็เล็งเห็นไงว่าในตอนกลางคืนเนี่ย คนที่มาทำงานหาเช้ากินค่ำเนี่ยพอกลางคืนปั๊บเนี่ยบางครั้งบางคนเนี่ยคือบางคนเขาก็มีกิจกรรมมีอะไรทำอย่างเงี้ยแต่บางคนที่คนงานเยอะๆมากๆอ่ะ เขาไม่รู้จะทำอะไรพอมืดมาก็ต้องนอนเพราะที่เนี่ยจะเป็นเหมือนคนเยอะก็จริงแต่ที่เป็นเมืองที่เงียบ ก็เลยเจ๊กังเนี่ยแปะเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมีโรงหนัง เพราะสถานที่ตรงนั้นก็เป็นของเขาเหมือนกัน เขาก็เลยเล็งเห็นมาก็คิดว่าให้ช่างอ่ะมาดู มาดูแล้วก็บอกว่าเออเราน่าจะมีโรงหนังให้คนที่ทำงานเนี่ยเช้าไปถากหญ้าเย็นกลับมาทุกวันที่จะต้องทำอย่างเงี้ย กลัวว่าจะเครียด เพราะว่าในสมัยก่อนคนที่มีโรงหนังได้คนก็จะรับความบันเทิงในด้านนี้ด้านเดียวด้านอื่นจะไม่มีค่ะโรงหนัง รุ่งเรืองเยอะมาก
แต่ทุกสิ่งในโลกล้วนมีขึ้นมีลงเป็นวัฏจักร ความรุ่งเรืองของชากแง้วดำเนินอยู่ในช่วงระยะหนึ่ง จนกระทั่งมีการตัดถนนสุขุมวิทผ่าน ความเจริญจึงขยายไปที่เมืองพัทยา แม้จะอยู่ห่างจากเมืองพัทยาเพียง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร แต่บ้านชากแง้วกลับไร้ผู้มาเยือน จนค่อยๆซบเซาลง กลายเป็นหมู่บ้านที่เงียบเหงาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เทศบาลตำบลห้วยใหญ่ได้มีการเสนอต่อองค์การบริหารพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ให้พัฒนาชุมชนบ้านชากแง้ว กลับคืนมาเป็นชุมชนค้าขายแบบจีนโบราณดั้งเดิม เพราะที่นี่มีความเป็นเอกลักษณ์ ยังคงรักษาวัฒนธรรม ประเพณีที่สืบทอดกันมานับร้อยปี
คืออย่างนี้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยมันมีองค์การมหาชนนะครับซึ่งรัฐบาลเป็นผู้ตั้งขึ้นเนี่ยเขาเรียกอพทหรือองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ตัวนี้เขามาคัดเลือกชากแง้วเราครับว่าชากแง้วเราเรามีอัตลักษณ์มีเรื่องราวที่คนจีนก็มาตั้งรกรากที่นี่คนจีนกับคนไทยที่อยู่เข้ามามาอยู่กันตรงนี้เนี่ยก็กลมกลืนกันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็อยู่ร่วมกันได้จุดเด่นของเราก็คือเนี่ยฮะเรามีบ้านเก่าๆเป็นเสน่ห์อยู่คือเขาเข้ากันได้อะเขามาอยู่กับคนไทยเขาก็กลืนอยู่กันร่วมกันได้คนไทยที่อยู่ตรงนี้เขาก็อยู่ร่วมกับคนจีนได้กินอาหารจีนได้คนจีนก็กินอาหารไทยได้แลกเปลี่ยนกัน
เวลาเรามีแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเราน่าจะมีแหล่งที่ได้แสดงตัวตนนะได้แสดงวิถีชีวิตของบ้านเราอะให้คนที่เขาเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยเขาได้ทราบเพราะจริงๆนักท่องเที่ยวปัจจุบันน่ะไม่ใช่แค่มาเที่ยวนะบางทีเขาก็สนใจอะอยากรู้ว่าเอ๊ะโอ้โหนี่นึกถึงเขาบอกว่าหมู่บ้านนี้เป็นร้อยปีโอ้โหร้อยร้อยปีก่อนนี่เข้ามายังไงเอ่อแล้วเขาก็จะได้มาร่วมพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยได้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 สัมผัสกับวิถีชุมชนบ้านเราร้อยวิถีก็น่าจะเป็นความกลมกลืนของคนที่อยู่ในชุมชนแล้วก็ทำสืบทอดกันมาแล้วเห็นว่ามันยังเป็นสิ่งที่ดี
จุดเด่นของชุมชนที่แตกต่างจากแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ นั่นคือร่องรอยของความรุ่งเรืองในอดีตที่ยังประทับอยู่ในส่วนต่างๆของหมู่บ้าน สถาปัตยกรรมแบบตึกแถวเรือนไม้จีน ประเพณีที่ยังคงปฏิบัติสืบต่อกันมา วิถีชีวิตแบบไทยและจีนที่ผสมผสานเป็นหนึ่งเดียวกัน กลายเป็นเสน่ห์ที่หาชมได้ยากในโลกสมัยใหม่ สิ่งเหล่านี้ทำให้บ้านชากแง้วฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้ง
ค่ะก็เกิดที่นี่เนาะแล้วก็เรียนจนมัธยมปลายก็เรียนอยู่ที่นี่แล้วก็พอมหาลัยอะค่ะก็เข้าไปเรียนในกรุงเทพค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือก็ทำงานที่กรุงเทพมาตลอดเลยแต่แต่ทุกเสาร์อาทิตย์อะค่ะก็จะกลับมาที่บ้าน มันเหมือนเป็นวัฒนธรรมอะค่ะว่าแบบอันนี้เป็นวัฒนธรรมของคนจีนเนาะก็คือแบบต้องกินข้าวกันพร้อมหน้าหรือแบบว่าก็แบบต้องเจอหน้ากันสักหนึ่งมื้อมันจะต้องแบบมีกินข้าวร่วมกันอะไรเงี้ยในแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าชุมชนเป็นชุมชนจีนแล้วเขาก็มีเปิดเป็นตลาดเป็นถนนคนเดินทุกวันเสาร์เนาะก็คือเป็นดึงดูดความเป็นจีนโชว์อัตลักษณ์ความเป็นจีนอย่างที่จะเห็นก็คือจะต้องใส่ชุดจีนก็จะเชิญชวนให้แม่ค้าอะไรเงี้ยค่ะแต่งชุดจีนก็ด้วยความที่รกรากของเราเลยอะค่ะบรรพบุรุษเราอะเป็นคนจีนไงมันก็เราก็ชูจุดเด่นในตรงนี้
ซึ่งช่างแง้วนี่พูดจริงนะสมัยเด็กเราเห็นยังไงนะเปลี่ยนไปน้อยมากแล้วเขาไม่ได้แบ่งว่าคนไทยคนจีนเพราะเราเป็นคนบ้านเดียวกันทุกๆร้านค้าที่มาเปิดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนในชุมชนแทบทั้งสิ้นเลยเราก็จะพยายามหยิบอัตลักษณ์วัฒนธรรมของชุมชนอะขึ้นมาสร้างเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวเป็นการส่งเสริม ให้คนเนี่ย มีรายได้เสริม นะคะแต่คำว่ารายได้เสริมของที่เนี่ยมันก็พกพามากับความภาคภูมิใจ มันมีความรู้สึกว่าคนเนี่ยเข้ามาแล้วชื่นชอบ บ้านเก่าๆของเรา นะคะชื่นชอบในวิถีชีวิต
ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิต พวกเขาต่อยอดและเพิ่มคุณค่าของสิ่งเดิมในพื้นที่ สู่กิจกรรมการท่องเที่ยว แต่ละปีจะมีการจัดงานเพื่อสืบสานประเพณีจีน เช่น งานวันเกิดเจ้าแม่ทับทิม ส่งเสริมกิจกรรมประเพณีไหว้พระจันทร์ โดยร่วมจัดงานกับเทศบาลห้วยใหญ่
ชุมชนเราเนี่ยมีทั้งศาลเจ้าแม่มีทั้งวัดนะคนจีนก็ ไปวัดตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรไปวัดวันพระก็ไปวัด ถึงเทศกาลไหว้เจ้าเขาก็ไหว้เจ้าเพราะว่าในในตลาดช่างแง้วที่คนจีนมันอยู่เยอะกว่าคนไทยไงแต่เขาก็ใส่บาตรกัน ทั้งจีนทั้งไทยอ่ะเขาก็ผสมผสานกันได้คนไทยก็มาไหว้เจ้าแม่ทับทิม เพราะมันมันเหมือนกลายเป็นคนแบบผสมผสานไปแล้วอะประเพณีที่ศาลขององค์ศาลเจ้าแม่ทับทิมเราก็จะมีหนึ่งคืองานปีใหม่แล้วนะคือหลังตรุษจีนแล้วก็จะมีงานเขาเรียกเจียงหัวจับหยีจะเป็นงานวันเกิดขององค์เจ้าแม่ชาวบ้านเนี่ยจะไปอัญเชิญองค์เจ้าแม่ออกจากศาลมีปีหนึ่งก็จะมีสามครั้งเพื่อองค์เจ้าแม่ที่ว่าคนมาขอพรเป็นประเพณีของเราอะค่ะประเพณีของศาล
เออคนแต้จิ๋วค่อนข้างจะรู้สึกให้ความสำคัญการไหว้พระจันทร์ ถ้าเทียบกับ จีนกลุ่มอื่นเนี่ยในปัจจุบันแม้กระทั่งในประเทศจีนปัจจุบันเนี่ยซึ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงทางสังคมวัฒนธรรมมามากเนี่ยเราเห็นว่า การไหว้พระจันทร์ของกลุ่มคนแต้จิ๋วเนี่ยยังค่อนข้างจะเด่นชัดแต่ว่าไหว้พระจันทร์เนี่ยก็ยังเป็น จุดหนึ่งเหมือนกันนะที่ ชุมชนแต้จิ๋วเนี่ยเราเห็นว่าชุมชนที่จัดไหว้พระจันทร์เนี่ยโดยเฉพาะในประเทศไทยต่างๆเนี่ยอย่างเช่นบริเวณ เยาวราชเจริญกรุงอะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้งแถว ภาคใต้บางแห่งจังหวัดตรังเนี่ยนะพวกนี้ก็เป็นชุมชนแต้จิ๋วเหมือนกันถือว่าเป็นกลุ่มที่ให้ความสำคัญอย่างประเพณีอย่างที่ว่า ปีหนึ่งเนี่ยมีประเพณีหลายครั้งอย่างเช่นตรุษจีนนะเทศกาลหยวนเซียว นะหรือว่าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งนะเทศกาลเชงเม้ง แล้วก็ไหว้บ๊ะจ่างแล้วก็ศาสตร์จีนนะฮะ รวมทั้งไหว้พระจันทร์แล้วก็เทศกาลขนมบัวลอย อ่าแล้วก็อย่างสิ้นปีนะซึ่งจะเป็นการขอบคุณเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อาหารการกินก็เป็นหนึ่งวัฒนธรรมที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของชนชาติ อาหารของชาวจีนแต้จิ๋วที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นและเป็นที่นิยมในเมืองไทยเช่นห้อยจ้อขนมเปี๊ยะบ๊ะจ่างหอยทอดขนมกุ้ยช่ายและอื่นๆอาหารบางอย่างยังคงยึดสูตรและวิธีการตามต้นตำรับ แต่อีกหลายอย่างปรับเปลี่ยนตามสภาพท้องถิ่นและรสนิยมของชาวไทย อาหารอีกหลายอย่างก็ประยุกต์ขึ้นใหม่โดยใช้วัตถุดิบดั้งเดิมแสดงให้เห็นถึงการไหลลื่นทางวัฒนธรรม
ผมมาอยู่ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดผมมีขายจืดกล้วยแล้วก็ขายโป้งเหน่ง แต่เริ่มแรกผมขายโป้งเหน่งสมัยนั้นขายโป้งเหน่งปีหนึ่งผมขายแค่สามครั้ง เฉพาะงานเทศกาลของศาลเจ้า เพราะว่าเราตลาดจีนของเราเนี่ยเราจะเน้น อาหารที่ว่ามาจากจีนแท้ๆก็ผสมผสานวัฒนธรรมที่นี่ในสไตล์ที่ว่ามีทั้งของจีนและของไทย นะครับถ้าของคนจีนเนี่ยส่วนมากคนที่มีอายุหน่อยคนจีนแบบเหมือนรุ่นคราวเดียวผมอย่างเงี้ยเขาก็จะมาหาพวกของจีนกินกันแต่ถ้าเป็นพวกลูกหลานมาเขาจะ ทั่วไปไทยก็จะมี ไอตัวแกงกะลามะพร้าว ใช้มะพร้าวอ่อน ของเราจะมีตัวนี้แล้วก็ขนมไทยก็จะมีพวกขนมชั้นอะไรพวกนี้
อยู่ตั้งแต่เกิดอะค่ะ เป็นคนดั้งเดิมในนี้อะค่ะค่ะ แล้วก็มามีแฟนมีครอบครัวที่นี่ก็เลยไม่ได้ไปไหน ทุกวันนี้ขายขนมเปี๊ยะค่ะ เป็นขนมเปี๊ยะของแต้จิ๋ว จะคนจีนชอบไหว้ขนมเปี๊ยะ เขาก็จะสั่งไปไหว้เหมือนกัน
ชาวจีนในเมืองไทยแบ่งกลุ่มกันด้วยสำเนียงภาษา ภาษาจีนแต้จิ๋วจึงเป็นสิ่งแสดงอัตลักษณ์ของชาวจีนแต้จิ๋วได้ดีที่สุด ภาษาแต้จิ๋วได้รับการพิจารณาว่าเป็นหนึ่งในภาษาจีนถิ่นที่เก่าแก่ที่สุด ที่เก็บรักษาลักษณะอันงดงามและสละสลวยจากภาษาจีนโบราณไว้ เชื่อว่ามีคนพูดภาษาถิ่นแต้จิ๋วอยู่โดยประมาณ สิบ ล้านคนในเฉาซานประเทศจีน และมากกว่า ห้า ล้านคนนอกจีนแผ่นดินใหญ่ การเล่นงิ้วเป็นสิ่งบันเทิงที่คนจีนนำติดตัวมาตั้งแต่ครั้งที่อพยพเข้ามาในเมืองไทย ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องสักการะแก่เทพเจ้าในศาลเจ้าจีน งิ้วแต้จิ๋วได้รับความนิยมมากในประเทศไทย นอกจากจะเป็นเพราะคนจีนแต้จิ๋วในเมืองไทยมีจำนวนมากกว่ากลุ่มภาษาอื่นๆแล้ว งิ้วแต้จิ๋วยังมีท่วงทำนองการร้องเพลงและรูปแบบการแสดงที่อ่อนช้อยและเพลิดเพลิน
ประเพณีของคนจีนน่ะจะต้องมีงานงิ้วประจำปีทุกครั้งโรงงิ้วที่บ้านช่างแง้วนี่สมัยก่อนมันยังไม่มีที่ตรงนี้ยังไม่ได้มีโรงงิ้วนะคะก็จะต้องไปหาที่ที่โล่งๆอ่ะที่พอจะสร้างโรงงิ้วได้อ่ะ จนกระทั่งมาจุดสุดท้ายเนี่ยคือมามาตรงนี้มาสร้างไว้ตรงนี้ก็คนไทยก็มาดูงิ้วกันเต็มเตสมัยก่อนคนดูงิ้วไม่ใช่น้อยๆนะ คนจีนเอางิ้วมามาเล่นให้อาม่าดูชาวไทยก็ออกมาดูงิ้วกันเต็มเลยแล้วชาวบ้านน่ะไม่ว่าจะคนจีนคนไทยอ่ะเขาก็จะทำของเนี่ยมาไหว้
ธรรมเนียมและประเพณีแต้จิ๋วกลายเป็นวัฒนธรรมปกติของสังคมแบบพหุวัฒนธรรมของไทย ลูกหลานเลือดผสมไทยจีนแต้จิ๋วเติบโตและแตกแขนงออกไป กลายเป็นส่วนหนึ่งที่กลมกลืนแนบสนิท จนทุกวันนี้ไม่มีใครสามารถแยกชาวแต้จิ๋วออกจากสังคมไทยได้อีกแล้ว กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม